ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องกิตซุเนะเกมมิ่งเดี๋ยวสงสัยกันอีกเดี๋ยวมันจะมีข้อสงสัยกันอีกว่าเดี๋ยวพี่ช่องพี่ชื่อ The Dark Gamer โอเคพี่เปลี่ยนแล้วนะครับผมเพราะว่า มันมี คนในเกมโอเคเดี๋ยวจะเอาง่ายคือ ผมอะที่เปลี่ยนชื่อเพราะว่า มันมีไอคนในเกม Valorant ไงมันเริ่มกวนตีนผมแล้วตอนแรกมันตั้งว่า DRAK ไงผมเลยไม่คิดมากแล้วแม่งตั้งเป็นชื่อ Dark Gamer อะ ผมเลยเปลี่ยนแม่งเลย
เออแตกแล้วกู
โอเคก็คือตอนนี้อยู่กับผมกิตนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับอีกคนหนึ่งชื่อว่าอะไรเอ่ย มึงไปเป็นอีคิวซังนะเชื่อกู
พูดอะไรกิคิวตะคิวครับ
โอเค กูเกลียดเสียงมึงมากเลยก็คือตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแล้วก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานพอดีไปติดเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Valorant นะครับผมใครที่อยากเล่นก็ add Garena add Discord ผมมาได้เลยเด้อผมมีลิงก์ดิสให้อยู่ใต้ล่างคลิปนะ โอเคก็คือแบบนี้มันมีชื่อแบบที่ชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับผมเป็นแบบใหม่มาเมื่อวันที่ ไปเช็คแป๊บนึง มาสร้างเมื่อวันที่ มันยังไม่ขึ้นมาให้กูดูนั่นแหละ ก็คือน่าจะสร้างมาวันที่7เดือน5นะ เฮ้ย
75เลยเหรอ
วันที่7เดือน5อะไร75อะไรมึง
5
น่าจะมาได้ประมาณ5เดือนแล้วเนาะ โอเคแล้วก็แมปนี้มีโค้ดอยู่นะครับผมโค้ดอ่ะเดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะเวลาใส่โค้ดอ่ะให้กดตรงนี้ฟันเฟืองปุ๊บ enter code ตรงนี้นะ โอเค มันจะมีโค้ดหนึ่งที่ได้ไอ้นี่นะไอ้ เมฆเนี่ยถ้าเกิดคุณได้มาแล้ว <coughs> ให้ท่านผู้ชมกดที่ emote แล้วก็กดตรงนี้แล้วกด เอาออกได้ปะเนี่ยออกไม่ได้ช่างมันกดอันนี้แล้วก็กดคลิกไปที่ตรงนี้นะครับด้านขวาอันอื่นไม่ได้นะเนี่ยเห็นปะเป็นแค่ท่าเต้นเราพอกดใส่ไปเสร็จปั๊บเรากดคลิกไปปุ๊บ ในโทรศัพท์ก็เล่นได้นะครับผมลืมบอก คือตอนเนี้ยเกมเนี่ยถือว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่เป็นแนวอนิเมะในรูปแบบ Tower Defense นะครับผม โอเค
เฮ้ย เฮ้ยใช่เลยนะ
ใช่ ซึ่งมันจะ
อ๋อ
มีการ summon ก็คือแล้วคุณสามารถท่านผู้ชมสามารถเลือกดูได้ว่าตรงเนี้ยมันมีตัวอะไรบ้างระดับ2 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาว 5 ดาวก็ไก่ย่าง
อร่อยไหม อร่อยไม่ไก่ย่าง
โอเคเดี๋ยวผมจะกลับโอเคมันจะบอกด้วยนะมันจะรีทุกๆ20ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาสุ่มอีกทีหนึ่งตอน หลังจากหมดเวลา23นาทีนะโอเคเดี๋ยวเราพาทัวร์ map ก่อนดีกว่า โอเค เฮ้เฮ้พ่อ
โอ้ โจทาโร่
ก็คือตอนนี้จะเป็นจุด summon นะครับผม โค้ดคือถ้าโค้ดอะเราๆแล้วน่าจะได้เพชรอย่างน้อย1,000นะโอเคอันนี้จะเป็นให้ไปรับเพชรกับเงินฟรีนะครับผม ไอสอน
อันนี้หลอกลวงกันเลยครับเนี่ย
ไอสอนมันไอนาลายมานี่
อันนี้หลอกลวงคนดูครับเนี่ย
โดดลงไปเลย อันนี้จริงอันนี้จริงมันเป็นให้แบบรอเวลา500วินาที แล้วก็รอกด แต่ทางเดิมมันอาจจะไกลหน่อยนะ ฮะ
มั่นใจคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย เชื่อได้ 100% ไหมครับเนี่ย
ก็ 100% ครับผมเพราะว่ากูก็เคยไปยืน AFK มาแล้ว
อ๋อ
100%
อันนี้ก็จะเป็นการแบบ สามารถซื้อเหรออ๋อแต่ละ emote เฮ้ยมึงอย่าเบียดกูดิ ทุก emote ละ500ทองอ๋อ โอเคไปต่อดีกว่า <laughs> เราขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใครที่ไม่มีเมฆก็จะชิบหายหน่อยเพราะว่ามันจะเดินยากแต่ทุกคนผมเชื่อได้ว่าทุกคนสามารถรับได้
ผมว่าวิ่งเร็วกว่านะ มาแข่งกับผมปะล่ะ ต่อให้ไปก่อนดี
The only thing I know is to love what I'm
โอเคเมฆเร็วกว่า
give up, never
<laughs> ไอพวกมันไอพวกที่มันเป็นไอ สัตว์ขี่แล้วพวกนี้มันจะเร็วกว่าอยู่แล้ว
Keep my head up when I act,
เอาตกตาม <laughs> ตกตามเลยไอ้โอเค ไอสอนอันนี้ไอขวัญไม่ใช่ไอไม่ใช่ไอนาราย
อะไรนะ
ผมเรียกพี่ตอนไหน
<laughs> มานี่มา Infinite ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปดู Infinite นะโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เล่นแล้วไม่มีเว็บสิ้นสุดนะครับผมเล่นได้เรื่อยๆจน
แล้วเล่นเล่นเล่นที่เบื่อไหมครับเนี่ย ทำไมพี่อ้วนขนาดนี้อะพี่ ไม่ต้องคงไม่ต้องถ่ายแม่งเลย
<laughs> กูปวดหัวกับพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยทหารเรือ โคตรเท่
นี่ไงจุดเกิดมาอยู่ตรงนี้นะ โอเคตัวแรกถ้าเวทีจะวางอ่ะคือกดเลข1 2 3ก็ได้แล้วเราอ่ะควรสังเกตดีๆอย่างไอตัวเนี้ยอิชิโกะของผมอ่ะ มันชื่ออิชิโตะอ่ะหรืออิชิโกะอ่ะ
อิจิโกะ
เออนั่นแหละมันต้องวางเฉพาะที่สูงเท่านั้นนะครับผม อันไหนวางตรงไหนได้บ้างวะ
เออ
โคตรช่วยผมก็ต้องวางที่สูง
โอเคแล้วก็ไอตัวพวกที่มันจะเป็นระยะสั้นๆอย่างเงี้ยมันจะวางด้านล่างได้
เนี่ยโลโลโมรา
อ๋อ อย่างนี้นี่ครับอย่างนี้นี่
เออมึงช่วยกูวางสิ
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
แล้วไม่มีตังค์แล้ว
มึงวางตรงไหนไป โอเคเราสามารถกด skip ได้นะเพื่อเอาเงิน
แล้วผมต้องการความบันเทิงต้องเล่นยังไงครับ
เล่นอย่างนั้นแหละ
อ้าว เศร้า
นี่แน่กำลังขึ้นสวย
ทำไมไม่ยิงอ่ะ <laughs> เดินแบบ slow life ยิงก็ยิงแบบ slow life speed ในการยิง10โอ้โห
ล่างผมต้องทำยังไง
ทำใจ
อ้าว
โรโรโนอาโซจวย กลับมานี่
โซโลไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยวางไม่ได้โซจวยฉัน
โอเค
ไม่ ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแค่7เอง
ไม่เป็นไรหรอก
นี่
ให้กำลังใจได้
กูเกลียดนะกูเกลียดมึงบอกแค่นี้เอาแล้วมึงจะขายทำแมวอะไรเนี่ยโอ้
อ้าว
เนี่ยขายซื้อไฟมันเป็นการปลอมตัวดำ
กูเหนื่อยใจกับความโง่ของมึง
เห็นซื้อใหม่แล้วมันจ้าบดี
ไอตัวอันอินุยาชะนี่คือ speed ในการตีคือ1คูเพิ่ม วางเพิ่มเร็วๆไม่พอไม่พอ วางเพิ่มเยอะๆวางหลายๆตัววางหลายๆอย่างอ่ะอย่าวางแต่โกคูอ่ะ สถิติกู สถิติกู เออยังคงไว้อยู่ยังคงไว้อยู่ โอเคจบแล้ว
โอเคจีจีแล้วจ้ะ
เงียวเบะ เงียว เบะ
เฮ้ยได้ผีระดับ
<laughs> นั่นแหละระดับกาก <laughs> นี่ครับมันเป็น Infinite Mode นะครับผมเลือดราวๆพันกว่านะก็คือมันจะมาเรื่อยๆทำลายสถิติได้เว้ยจาก26เป็น28อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยอ่ะมันต้องใช้ตัวแบบระดับโหดอ่ะต้องใช้ระดับแต่อย่างน้อยใน Infinite Mode อ่ะถ้าจำไม่ผิดไอ้กรบอกว่าต้องใช้ได้อย่างน้อย15ตัวอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย15ที่อะไรล่ะ 4-5 ตัว โอเค
เวล10เฉย
อุ้ยเวล13ว่ะ อุ้ยได้เพชรมา 82 เพชร
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคพร้อมแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะโอเคไปกดน่าจะเปลี่ยนแล้วโอเคเรากดมา summon กันเลยนะครับผม
งั้นผมจะเปิดได้เลยใช่ไหมพี่
โอเค ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้สูตรในการกดมีทั้งหมดเรามีทั้งหมด82เท่ากับ400ใช้2อันเท่ากับ900 ไปหาเพิ่มไหม ไปหาเพชรเพิ่มอีกสัก80ไหมเพราะจะได้สุ่มได้2รอบ
80เลยแหละผมขาดแค่60เองนะ
ของพี่มันใช้ทั้งหมด900ไงพี่ขาด80
ผมแปดพี่มีเพชรเท่าไหร่
820
ผมมีเพชร840
นั่นแหละไปเนื้อเรื่องอะไปตรง story mode ฮะ
พี่เห็นคำว่าเพชร quest อะไรสักอย่างหนึ่งไหม
พี่ทำ quest หมดแล้ว พี่เคลียร์หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่หมดหรอกแต่หมายถึงว่าพี่รับไปหมดแล้ว เดี๋ยวช่างมันเดี๋ยวผมก็สุ่มให้ดูดีกว่า
ก็ไปสุ่ม
แล้วก็คือวิธีการเพิ่มเลเวลของตัวละครนะท่านผู้ชมมันสามารถ EVO ได้คือการ EVO จะต้องใช้อย่างนี้ พอเรากดอัปเกรดไปปุ๊บ มันจะเปลี่ยนร่างเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ ultra rare อันเมื่อกี้ที่ว่าอยากได้นะครับผมต้องใช้ <coughs> 2ตัวในการอัพร่างนะครับผม เรื่องความเร็วในการโจมตีอยู่ที่2 rate อยู่ที่8นะครับผมซึ่ง <coughs> มันไกลกว่าอินุยาชิในร่างแรกนะครับผมร่างแรกแค่6แต่การโจมตีมันความเร็วในการโจมตีมัน1ไง damage 11 damage เยอะกว่าโอเคเราก็จะทำการให้อาหารโดยการเอาอินุยาชะหรือว่าเดี๋ยวเอาเป็น อินุยาชะแล้วกันกด แดกไปเลยนะครับผม confirm ครับผม กดไปที่ inventory กดไปที่ตัวละครมันจะมีเขา feed อยู่ F W E D โอเคท่านผู้ชมไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม <coughs> เป้าหมายของเราคือไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ช่างมันกดไปเลยครับผม summon 10 ครั้ง ปุ๊บตัวแรกโอ้โหจัดไปเพนฮูแมนนะครับผม <coughs> ตัวที่2จัดไป เด็กนะลูกของนารูโตะมั้งนารูโตะเด็กนะครับผมโอเคนารูโตะเด็กมาอีกตัวหนึ่ง2ตัวแล้ว3ตัวแล้วนี่หว่าตัวที่4อิชิโกะโอเคอันนี้เราได้แล้วนะครับผม ต่อมาปุ๊บ บาคุโกนะครับผมเท่าไหร่แล้วไม่รู้
โอ้
ได้บาคุโกอีกรอบนะครับผม ก็ได้ นารูโตะเด็กไปอีกรอบเศร้าเลย บาคุโกครับผม
โอบาคุ
อิจิโกะมาอีกแล้ว
โอ้
บาคุโก
ได้อยู่ในสามตัวเนี่ย
ใช่
ได้อยู่เลยสามตัวเนี่ย
โอเคเรากด summon 50ไปเลยนะฮะ แล้วก็ได้อิจิโกะ
เฮ้ย ผมได้ mega rare พีเตอร์พี่
ดีใจด้วย เราก็ได้เพนมานะครับผม ultra rare
ผมก็ได้ ultra rare เพนเหมือนกัน
กดสุ่ม อ้าวเฮีย
นี่มันพี่น้องกันหรือเปล่า
ของเต็ม inventory เราไอตัวนี้มี damage ทั้งหมด18 speed attack คือ2นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน แต่บาคุโกเราจะทำการย่อยเป็นเดี๋ยวเราดูก่อน evo ตัวนี้ใช้อ๋อ
เอ้ยพี่ดิวผมสุ่ม10 ครั้งได้ผีโอ้
เดี๋ยว
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something,
Inventory เต็ม
something called a profit. If
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาทำการกดฟีดไปเลยนะครับผม จับยัดเด็กไปเลย อุ้ย damage 20 ถือว่าใช้ได้ดี damage 20 speed attack เหมือนเดิม damage 20 damage 20โอ้
Cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
โก บ้าง
It's time to live my life, it's time
โอเค เดี๋ยวเราสุ่ม
ก่อนเพิ่มมา
Wish I could slow down time and
ไปเลยนะครับ เรียบร้อยอิชิโกะไปอีกรอบนึง เรียบร้อยครับผมได้ watch เต็มเพจตัวอะไรไม่รู้ ปั๊บ บาคุโกมาอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ บาคุโกมาอีกแล้ว โอเคหมดละไปเกลือต่อไปอิชิโกะ โอเค คุ้มไหมไม่ครับผม โอเค ตัวนี้เป็น damage ทั้งหมด 15 ระยะการโจมตี 14 แล้วก็ speed คือ 2.5 นะครับผม โอเค เดี๋ยวรอลองเอาพวกบาคุโกอิชิโกะอะไรไป ให้แดกเลยแล้วกัน อันนี้เป็นอิชิโกะ3ดาว อ๋อ อิชิโกะธรรมดา จับแดกไปเลยนะครับผม โอเค แค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราพาไปเล่น story mode สักรอบหนึ่งนะครับผมไอนาลายไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
เอา เออเอาก้าเลย ใกล้จะจบแล้ว
ใกล้จะจบ กำลังรีบสุ่ม เลเวล
คนจนเมาส์จะพังแล้วเนี่ย โอ้เอาต้าแลมาสามตัวเอามาทำอะไรวะ
เลเวลแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราเอา นี้ออกนะครับผมอัตสึ เอาตัวนี้เข้ามาแทนแล้วกัน เพิ่งอัพมาเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวตัวนี้กับตัวนี้ โอ้ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรารู้ข้อมูลตัวนี้แล้ว เราไปดูตัวนี้กันต่อดีกว่า พร้อมยังไอเด็กเหี้ย story mode อยู่นู่นนี่หว่า หาไปทางสุดเลยสุดเลยสุดแล้วซ้าย
Scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately.
อ่ะ
Everything's
ไม่เห็นมีอะไรเลย
กวนตีน เข้าไปสร้าง มึงอะสร้างเลย กดสร้าง
เอาด่านสองนะ
เอาด่านสูงสุดที่มึงทำได้อะ
ด่าน
เออ แล้วกด quick start เลย กด quick start เลย นั่นแหละ โอเคนะผม story mode เป็นการเล่นแบบ story นะครับผม เออผมบอกเลยผมก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากหรอกผมก็กากที่สุดแล้ว นั่นแหละโม้แล้ว หมดความโม้แล้ว
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
I swear to God I'll get it, bruh.
ตา เขาก็เป็น
มาเป็นแบบไอ้นี่เลย Tower Defense โอเค ใช้ทั้งหมดอู้ ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ปีเตอร์ใช้500โอ้
วางไปเลยวางไปเลย
เออวางตรงไหนดีเฮ้ยมุมกล้องอย่าเปลี่ยนดิ
วางข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า เอาวางได้แต่ข้างบนเนาะ โอเคเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับผม
ปีเตอร์ damage 55โคตรโหดโอ้เฮ้ย
ก็เลือดมันมีอยู่แค่48อ่ะ เดี๋ยว อันนี้ความเร็วในการโจมตี10ช้ามาก เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรนะ เด็ก เด็ก <laughs> กูเติมเอฟเฟกต์ให้เด็ก <laughs> เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะอัดคลิป Among Us หรือว่า
เดี๋ยวมันโผล่มามัน
ROV อะไรพวกนี้ให้ดูนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไปเล่นเกมพวกนั้นมา เด็ก
เฮ้ยผมก็เล่น Among Us นะ
เด็ก ปัง ปังนักคลิน ปังนักคลิน ปังนักคลิน
ต้องปล่อย
She a great time. Yeah, it should be a goddamn crime
เพื่อจะปล่อย
<laughs> ใส่ลม ไง
to look that damn fine.
ฟิเตอร์มึงถือว่าดูกากมากเลยนะเว้ย เพราะว่า damage มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ แต่แถมแต่ speed มันน้อยอีกอะ
อ๋อไอ้นั่น
เลือดเหลือศูนย์แต่เดินได้ What
มันคือวิญญาณ
มันเป็นวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมาน เฮ้ยแต่ก็ถือว่าใช้ได้เว้ย ความเร็วในการโจมตีแค่2ถือว่าเร็วโจมตีเร็วในระดับหนึ่งถือว่ามีประโยชน์นะครับผมเอามาใช้ในด่าน story mode ได้ เพราะว่าเอาไว้ยืนด้านหน้านะตัวพวกที่ว่าตีเร็วๆเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ทำการแบบ โจมตีให้แล้วนี่ของใครเนี่ย damage เบาของกูอีกถ้าของมึง up นั่นนะ
เบาพี่ดู damage
อ่ะดู โอเค เดี๋ยวเรา up ตัวนี้ไป เดี๋ยวเราลอง up ตัวหลังดูนะผมว่าอันนี้ damage 16นะครับผม เดี๋ยวเราจะรอดูว่าถ้าเรา up แล้ว damage จะเอ้ย damage น่าจะขึ้น 16 นะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นโอเค เดี๋ยวเรากด up ไปเลย โอเค damage 32 นะครับผม speed 2 จาก 2.5 เป็น 2 นะครับผม อ๋อ มันจะลดทีละ 5 อ๋อแล้ว up ได้ 2 ขั้นนะครับผม ส่วนตัวนี้ up ได้ 3
Wanna stay up all night, oh yeah. Wanna get it all right, oh
ทำไม damage มึงน้อยอย่างวะ 75
She got a fine ass body with her head on straight.
ถือว่าเบาจากของเบากว่าอิชิโกะกูอีกนะ อิชิโกะกูไม่ได้แบบเป็นของ 3 ดาวนะ อันนี้อิชิโกะ 5 ดาว mega rare
She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me
ไออิชิโกะที่ตอนแรกมึงได้ในอันเมื่อกี้มันไม่ใช่ mega rare ใช่ปะล่ะ ใช่ไหมล่ะไอ้นาไล
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะรอสุ่มเมกาเลย
ต้องรออีก1 ชั่วโมงมันจะเปลี่ยน โอเคแล้วท่านผู้ชมเนี่ยรอดูเห็นปะมันจะมีเว็บ 6/15 มันจะมีไอตัวพวกนี้ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะเบื่อไปเรื่อยๆคนดูก็บอกกูเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมมันเบื่อตรงที่มันต้องมารอไอ้พวกเฮียที่เดินแบบเต่ามากเลย คือที่จริงอ่ะผมมีอยู่3 map ที่ผมเล่นนะเป็นแนวนี้ก็คือ map แรก Tower Hero 2 Tower Defense แล้วก็ map นี้นะครับผม All Star Tower Hero จะเป็นการวางเหมือนกันแต่แค่จะเป็นตัวละครที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง
โคตรเท่
แล้วอ๋อ speed 4เฮ้ยใช้ได้อยู่ แต่ของพี่อัพแค่3มันก็5โอเค damage พี่เยอะกว่ามึงด้วยประเด็น 103 พี่อ่ะ
จะบอกตัวนี้ก็ชอบ
อ๋อ damage เป็นการ AOE เฮ้ย damage AOE ถือว่าดีอยู่เป็นการโจมตีหมู่
ที่วางอีโกไว้ข้างหลัง
อ๋อไอ้เหี้ยกูไว้เสริม damage ตอนมึงไม่พอเท่านั้นอะ กด skip ไปเลยก็ได้พอมันขึ้นมาก็กดไปเลย
เราชนะได้จริงๆแหละ
ไม่ได้เข้าข้างเกมนะแต่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะกูว่ามึงโง่เองอ่ะ
ไม่
อย่างนี้
มันเป็นไปไม่ได้ผมเข้าประมาณ20กว่ารอบเอง
ทำไมกูยังไม่เห็นเป็นไรเลย
มันบอกว่าผมใช้โปรแกรม ยังไม่ได้ใช้เลยมีความรู้มีแต่เกม Valorant กับ Free Fire แล้วก็ Roblox แค่เนี้ย
เนี่ยถ้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดใครที่สามารถติดต่อกับ
มันมีแค่สามอย่าง
Riot ได้ก็ฝากด้วยนะครับผม เพราะว่าน้องมันจริงๆน้องมันก็ไม่เล่นโปรหรอกไอ้พวกเนี้ยเล่นโปรเมื่อไหร่โดนด่าโดนใครอ่ะโดนผมเนี่ยแหละ คือต้องเข้าใจเว้ยคนในทีมผมอ่ะถ้าเล่นอ่ะไม่เล่นโปรแน่นอนแต่จะเล่นแบบว่าถ้าสมมุติจะยิงอ่ะยิงสุ่ม smoke อะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติเข้าหัวขึ้นมามันก็จะแบบคิดว่าโปรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็แบบบางคนมันก็ยิงสุ่มผมยังเคยยิงสุ่มเลยโดนหัวถามไอ้ขวัญดิไอ้ขวัญตอนนั้นพี่เล่นกับมึงอ่ะจำได้ว่าที่พี่เอา Vandal ยิงโดนหัว Phoenix อ่ะเม็ดเดียวอ่ะ
อ๋อนั่นจำได้ครับ
คือประเด็นคือมันยืนดักแล้วเราจำจุดได้ใช่ป่ะเราก็ลองยิงเช็คใช่ป่ะ
ยิงเช็คไป
เออมันตามหลักแล้วเราต้องมียิงเช็คอะไรด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าโดนหัวมันก็ไม่แปลกเพราะว่าเรายิงเช็คอะไรเงี้ย
โดนตัวตายก็ยังว่า
เออแต่ถ้าโดนตัวตายอะไรเงี้ยเออมันไม่น่าใช่ยิงเช็คแล้วอันนั้นตั้งใจยิงสุ่มแล้ว
นี่ไง พี่ดิวเราชนะแล้วแหละไอที่บอส
ช่างแม่มัน damage 103
โอ้เลือดร้อน
damage 103บวกกับ229อ่ะ ได้ฟิสเซอร์
ผมออกคลิปก่อนผมนั่งฟังมังงะต่อกันดีกว่า
ไม่ต้องเดี๋ยวเล่นวาโลพี่เนี่ยแหละ
เดี๋ยวพี่เล่นด้วยอะไรชวนผมมาแล้วกัน
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเล่นแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย
ฟัง เฮ้ยอย่าผมฟังมังงะอยู่
พี่ตัดน้องไปทำอย่างเงี้ย เนี่ยท่านผู้ชมผมแนะนำว่าให้มาลองเล่นได้นะแล้วก็ใครที่สามารถติดต่อ Riot ได้ก็ฝากด้วยนะครับผมเพราะว่าน้องผมมันไม่ได้เล่นโปรแหละมัน เล่นโง่ๆอ่ะทำโก้โชว์เทพไปงั้นแหละแล้วก็โดน
ใช่ ใช่ ชูเทพไปที ผมพิมพ์ไป ผมพิมพ์แบบ เฮ้ย เราโหดนะเพื่อน อ้าว
You're never gonna make it,
ไงโหดไม่ไรสัตว์โหดออกไปจากเกมอ่ะ
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
ว่าเฮ้ย
It's
ผมลืมบอกท่านผู้ชมมันสามารถสุ่มแบบ ระดับโกซัมมอนได้เลยนะเพราะว่าแบบสุ่มทองถ้าเรามีทอง
Who the fuck are you to tell me what to do?
ว่า
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
เกมนี้อีกแล้วกู
Cause all these opinions and all these
เบื่อ
เป็น ตัวแทนไป 1-1 เด้
positions, they come in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're
กระจอก กระจอก
โดนแบนอีกทีนะไม่เอา
กระจอก
แล้วผมไปละ
โอเคก็คือคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ผมพามาเล่นแบบนี้แล้วดูแมปด้วยอะไรแล้วคือถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็ขอลา
Subscribe นะครับผมคลิปนี้ลงอัดวันที่27แล้วท่านผู้ชมรอดูเลยคลิปอาจจะลงตอน <laughs> สิ้นเดือน
รอกันคลิปหน้าทุกคน
เจอคลิปหน้าครับผมก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอื่นที่มีชื่อว่า
บาย
PUBG หรือไม่ก็ RV Among Us
มองเอส
อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเห็นผมอัด Valorant เมื่อไหร่นั่นแหละคือผมอัพแรมเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับผม โอเค
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับผมรักคนดูเด้อ